คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่ เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกม ถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหน สามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive กันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครใหม่ครับผม ซึ่งก็คือตัวละครอาซุสะนั่นเองครับ ตัวละครตัวนี้จะเข้ามาวันที่ 25 มกรานี้ครับผมนะ ต่อจากตู้ของหนูเชโนเลยนะครับ ดังนั้นตู้เชโนหมดเมื่อไหร่อาซุสะก็ต่อทันทีครับผม ต้องบอกว่าตัวละครอาซุสะเป็นตัวละคร 3 ดาว ไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับ ย้ำนะครับผมไม่ใช่มี limited ดังนั้นเนี่ยเราจึงสามารถเปิดหาตัวของอาซุสะครับผม ถึงแม้จะหมดในช่วงของ pick up หรือกิจกรรมไปแล้วก็ตาม ความสำคัญของอาซุสะครับผมเรียกว่าเป็นตัวละคร must have ครับผมเลยก็ว่าได้ครับผมถึงแม้จะไม่ใช่ตัวละคร limited ครับผมของมันต้องมีจัดไปได้ครับในส่วนนี้ ดังนั้นถ้าเกิดท่านไหนที่มีเพชรมากพอครับผม จึงผมจะขอแนะนำนะว่าสามารถจะเปิดหาสุ่มได้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านไหนที่เพชรไม่พอครับผมหรือจะในส่วนของการรอการันตีในส่วนของซัมเมอร์ครับผมก็สามารถที่จะสะสมได้ครับผมเพราะว่าซัมเมอร์เนี่ยก็จะมาในส่วนของปลายเดือนกุมภานี้นะครับดังนั้นเนี่ยเรียกว่างานนี้ก็ชั่งใจในส่วนของการใช้เพชรให้ดีๆครับผม อย่างที่ผมบอกไปครับผมเป็นตัวละครที่เรียกว่าของมันต้องมีครับผมหรือตัวละคร must have เลยก็ได้ครับผมดังนั้นเนี่ยเก่งยังไงทำไมถึงต้องเป็นตัวละคร must have ครับผมมาดูกันดีกว่าครับผมว่าอาซุสะเก่งยังไงนะครับ อย่างแรกครับผมอย่างที่บอกเป็นตัว striker นะครับนะ striker 3ดาวนะครับผมมาดูกันนะครับ อาซาครับผมเป็นจานโจมตีสาย attacker ครับผมสายตัวโจมตีนะครับผมแนวกลางนะครับผมกระสุนแดงครับผมเกราะเหลืองครับ โดยแล้วลักษณะอาวุธที่ใช้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Assault Rifle นะครับผมก็งั้นก็มีความแม่นยำค่อนข้างจะถือว่าสูงเลยนะครับผมด้านนี้นะครับผมนะก็ถือว่าโอเคนะครับผม ไม่ได้สูงเวอร์นะแต่ก็ถือว่ากำลังดีนะครับผมนะ ถัดมาครับผมในเรื่องของ EX Skill ครับผมค่าคอร์ส5ถือว่าแพงไหมแพงครับผมแต่ผลประโยชน์ที่ได้มาครับผมโจมตีศัตรู1ตัวด้วยความเสียหาย 2,023% ครับผมก็ถือว่าแรงมากเลยครับผมค่าคอร์ส5แต่โจมตีถึง damage ถึง 2,000% เนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยก็ได้ครับผมเรียกว่าเป็น top damage ของสาย damage สีแดงเลยก็ว่าได้ครับดังนั้นตัวส่วนนี้ถือว่าคุ้มค่าครับผมที่จะยอมเสียค่าคอร์ส5ครับ ถัดมาครับผมในเรื่องของ normal skill ครับผมทุกๆ 30 วิจะทำการโจมตีศัตรู 1 ตัวครับผมด้วยความเสียหาย 468% นะครับผมจากนั้นจะทำการลดพลังป้องกันลง 24.6% ส่งผลนาน 20 วิครับ skill สับมาครับผมก็คือในส่วนของ normal skill จะเป็นลักษณะประเภทโจมตีลดพลังป้องกันนะครับนะ damage แรงครับผม EX skill damage แรง skill ที่ 2ครับผม normal skill เป็น skill โจมตีลดพลังป้องกันนะครับมีทั้ง top damage และก็มีลดป้องกันในตัวเดียวจัดว่า ถือว่าออกแบบมาขี้โกงมากครับผม สุดท้ายครับผมก็คือในเรื่องของ passive skill ครับผมลดเพิ่มในส่วนของ critical ครับผมนะทำให้สามารถยิงติดคีง่ายขึ้นครับผม 26.6% นะครับ สุดท้ายครับผมก็คือ sub skill ครับผมนะ เมื่อทำการโจมตีศัตรูที่อ่อนแรงขึ้นมานะครับผมตรงส่วนนี้เราจะได้ความพลังโจมตีเพิ่มขึ้นครับผม 88.5 นะครับผม damage เพิ่มขึ้นอีก 88.5 ครับเรียกว่างานนี้เป็น skill เพิ่ม damage หลักๆเลยครับสังเกตนะครับผมว่าตัวของอาซึสะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill EX skill ก็ตาม normal skill passive skill หรือ sub skill ครับผม skill ทุกอย่างของอาซึสะครับผมจะเป็น skill ในการเพิ่ม damage ทั้งนั้นครับผมและก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ถือว่าใช้หมดเลยครับผมไม่มี skill ไหนที่ดูแล้วด้อยค่าเลยครับผมนะมีแต่ damage ทั้งนั้นนะครับผมจุดเสียอย่างเดียวของอาซึสะครับผมก็มีแต่อย่างเดียวครับก็คือในเรื่องของ skill ที่เน้นในเรื่องของการทำ damage target เดี่ยวทั้งนั้นดังนั้นจึงไม่ค่อยเหมาะครับผมในส่วนของการที่ศัตรูจะออกมาเยอะครับผมด่านไหนที่ศัตรูออกมาเยอะเกินนะครับผมต้องบอกว่าอาซึสะเนี่ยก็คืออาจจะด้อยค่าไปครับผมแต่ถ้าเกิดเลือกทำ damage บอส target เดี่ยวครับผมจึงเป็นอะไรที่โคตรจะเก่งและก็สำคัญมากๆครับดังนั้นตัวของอาซึสะครับผมค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆเลยครับผมในการลง raid บอสครับดังนั้นเนี่ยอาซึสะจะไปโผล่ทุกทีในส่วนของ raid บอสแดงตัวต่างๆครับผมซึ่งแน่นอนว่าแม้กระทั่ง raid บอสเหลืองก็สามารถใช้งานได้ครับผมเพราะว่า damage ของอาซึสะนี่ถือว่าแรงจริงครับผมนะตัวการจะใช้ครับผมส่วนการใช้งานของอาซึสะครับผมอย่างแรกเลยนะก็คือในการลงครับผมใช้งานอะไรบ้าง 1 อย่างที่บอกไปลง raid บอสครับผมสีเหลืองสีแดงลงได้หมดเลยนะครับผมนะบอสที่เป็น target เดี่ยวนะครับผมเหลืองกับแดงนี่จัดไปได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอาซึสะนะครับผมไอตัวของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบอสพวกบอสผ้าคลุมนะครับผม พวกซูชิเรนเจอร์นะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของเชเซตหรือบีน่าครับผมตัวของอาซึสะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับแต่ต้องบอกว่าบีน่านี่ยังไงมากีก็โดดเด่นกว่านะเพราะว่าอันนั้นเจ้าแม่ถือเจ้าแม่กินงูก็แล้วกันนะครับนะแต่ยังไงก็ถือว่าเป็นตัว damage โหดครับผมในส่วนของ raid บอสสีแดงอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดลงด่าน PVE นะครับผม PVE อาซึสะลงได้ไหมลงได้นะแต่ว่าทีมนะครับผมอย่างที่บอกว่าลงได้แต่อาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่ครับผมอย่างมากจริงก็คืออาจจะเอาไว้เก็บบอสนะครับผมในส่วนของประการประจำด่านด่านนั้นนะครับศัตรูโดยรวมๆกระจายกระจายเนี่ยอาซึสะอาจจะทำอะไรไม่ได้นะครับผมนะก็แค่ค่อยๆยิงไปครับผมแต่ถ้าเกิดพวกเจอบอสมาเมื่อไหร่เนี่ยอาซึสะเก็บตุ้มเดียวคือจบแน่นอนนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ควรจะต้องมีติด ID จริงๆถัดมาครับผมก็คือในเรื่องของ PVE ครับผมไอ PVP นะครับผม PVP นะ arena อาซึสะลงได้ไหม โดยส่วนตัวแล้วแน่นอนครับผมว่าการเก็บ1 target อะอาซึสะค่อนข้างจะโดดเด่นครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าอาซึสะยิงไปครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะเก็บได้1ตัวชัวร์ๆครับยังไงแต่ก็ยังสู้เจ้าแม่ arena ไม่ได้ในส่วนของเจ้าแม่ชุนนะครับนะชุนเจ้าแม่รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะโหดกว่าอยู่ดีครับ โอเคนะครับผมต่อไปมาพูดในส่วนของอุปกรณ์การสวมใส่ครับอุปกรณ์สวมใส่ของอาซึสะครับผมจะเป็นถุงมือที่รัดผมนะครับผมและก็นาฬิกาครับผมซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับสายของ critical ทั้งนั้นนะครับผมนะถุงมือเนี่ยจะเน้นในเรื่องของพลังโจมตีนะครับผมพลังโจมตีและก็ อัตราติดคีครับผมและความแม่นยำนะครับผมนะทำให้ยาสามารถยิงติดคีง่ายขึ้นนะครับและเช่นเดียวกันครับผมนาฬิกาครับผมนาฬิกาจะเป็นความสามารถเกี่ยวกับการเน้นในส่วนของการติดคีและก็ crit damage เพิ่มขึ้นมาครับดังนั้นของสวมใส่ของอาซึสะครับผมก็เหมาะสมกับตัวการใช้งานของตัวของอาซึสะเองนะครับ ต่อไปครับผมก็คือแนวทางการอัพ skill ครับผมตัวของอาสาครับอาสาแน่นอนครับผมว่า EX skill เนี่ยก็คือสิ่งสำคัญแน่นอนครับผม damage แรงครับผมส่วนในส่วนของสาม skill ครับผม normal passive กับ sub เนี่ยอันไหนสำคัญกว่าก็ต้องบอกว่า normal สำคัญที่สุดนะครับให้เน้นอันแรกเลยครับผมในส่วนของการอัพ skill ขึ้นมานะครับผมอาสาให้เน้นในส่วนของ normal skill อัพขึ้นมาก่อนใครเพื่อนเลยครับผมนะถัดมาก็คือในเรื่องของ EX skill ครับผมหรือจะอัพควบคู่กันมาก็ได้นะสองอันนี้นะครับผมนะเพราะว่ามันควรจะมาคู่กันนะครับผมในเรื่องของ EX skill กับ normal skill ครับ เน้นไปก่อนเลยครับผม ถัดมาครับผมก็คือในเรื่องของ sub skill ครับผมเพื่อเพิ่มความเสียหายในการโจมตีเพิ่มขึ้น damage ขึ้นมานะครับผมและ หลังสุดครับผมก็คือ passive skill ครับผมเพิ่ม critical นะครับนะอาสาจะเน้นประมาณนี้ครับผมนะเน้นในส่วนของ normal skill กับ EX skill มาก่อน ถัดมาก็เป็นเรื่อง sub skill ครับผมและจบท้ายในส่วนของ passive skill ครับ หลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของคลิปรีวิวการเอาอาสาไปลง raid boss นะครับผมสังเกตเลยว่าอาสาเนี่ยจะโดดเด่นมากในการลง raid boss นะครับก็ ตรงส่วนนี้ก็คือเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน แน่นอนว่าตัวละครอาสาครับผม เป็นตัวละครที่มีปริศนาเยอะนะครับผมและตัวของน้องแกก็น่าจะเป็นตัวอวยหลายๆท่านเลยนะ ดังนั้นแนะนำครับผมเปิดหาครับผมถ้าเกิดใครอยากได้ damage แดงดีๆนะครับงั้นวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
します。
ポジションを移動する。
遮蔽物。待ってて。補給品を受け取ってください。
支援射撃開始。
優雅に
行くよ。
排除いたします。待ってて。行くわよ。
ターゲット確認。
それなりに大変なことになるかも。
痛いの痛いの。飛んでけ
支援射撃開始。
ー。なんで持ってるのかって。
気がつきますね。
仕方ない。うるさい。行くよ。
丁寧にお願いいたしますね。さようなら。
ありがとう。支援射撃ターゲット確認。
行くわよ。補給品を受け取ってください。ターゲットへ直撃。
回復完了。痛いの痛いの。
成功。
飛んでけー。
行くよ。
それは没収したやつだから。
気がつきますね。支援射撃開始。
これで楽になるはず。
そちらにいらっしゃいました。丁寧にお願いいたしますね。
行くわよ。ターゲット確認。
さようなら。具合の悪い子だから
気がつきますね。
順番に。支援射撃が先生の敵は
行くよ。
許さない。
痛いの痛いの。飛んでけー。私のじゃないから誤解しないで。
丁寧にお願いいたしますね。
大事に使ってくださいね。
さようなら。
ありがとう。開始。ターゲット確認。
そちらにいらっしゃいます。
仕方ない。
それなりに大変なことになるかも。
痛いの痛いの、飛んでけー。これは没収したやつだから。行くわよ。
気が利きますね。回復完了。
行くよ。皆さん、お掃除、
支援者遮蔽物を確保。仕方ない。
お願いします。あら、そちらにいらっしゃいましたか。
それなりに
痛いの痛いの、気が利きます。
大変なことになるかも。
飛んでなんで持ってるのか。
回復完了。支援射撃開始。ターゲット確認。
丁寧にお願いいたしますね。さようなら。
仕方ない。ありがとう。支援射撃開始。ターゲットへ直撃。成功。
そちらにいらっしゃいましたか。痛いの痛いの、飛んで補給品を受け取ってください。気が利きます。
行くわよ。ターゲット確認。
皆さん、お掃除、
支援射撃開始。
お願いしますね。
仕方ない。ターゲットへ直撃。成功。戦術の勝利だ。